นะคะ กราบสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกุมารีขอดเมชัย พัฒนากรประจำตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้นะคะทีมนักสื่อสารระดับตำบลตาลโกนนะคะ พร้อมด้วยนะคะ7ภาคีเครือข่ายก็ได้มานะคะ เยี่ยมเยียนนะคะ เพื่อที่จะขจัดความยากจนแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ ให้กับคุณลุงวัชระโคตรปัญญานะคะ ที่บ้านตาลโกนหมู่ที่ 1ตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจาก 7 ภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับตำบลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แต่ละท่านนะคะ ได้แนะนำตนเองนะคะ ค่ะเชิญค่ะ ตั้งแต่ท่านแรกเลยท่านนายกให้ท่านนายก
สวัสดีครับ ผมนายวัชระวิทยากูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตันโกนนะครับ ก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมแล้วก็มอบของถุงยังชีพให้กับ ผู้ที่ได้โอกาสแล้วก็ตามโครงการของพัฒนาชุมชนนะครับ ก็ถือว่า ให้การดูแลนะครับทางพัฒนากร ประจำตำบลนะครับ ทั้งคู่ก็ขอขอบใจมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปท่านกำนันค่ะ ให้ท่านกำนันแนะนำตนเอง
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลนภาหันจางสิทธิ์กำนันตำบลตาลโกนค่ะ วันนี้ก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมกับทางพัฒนาชุมชนที่มามอบ ของ สิ่งของที่ให้กับผู้ด้อยโอกาส ของคุณลุงวัชระโคตรปัญญา บ้านตะโกนหมู่1ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปท่านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์มีเพียรผู้ใหญ่บ้านตาลโกนหมู่ที่1ก็ดีใจเช่นเดียวกันครับ ที่ได้มาร่วม มอบ สิ่งของให้กับครอบครัวผู้ด้อยโอกาส คุณลุงวัชระโคตรปัญญาครับดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางพัฒนาชุมชนอำเภอสว่างแดนดินที่ได้มาร่วมที่มาช่วยเหลือครอบครัวที่ด้อยของตาลโกนหมู่ที่1ผมเจ้าของพื้นที่ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
นายชาญชัยอ่อนหวาน เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3ตำบลตันโกนครับผม
ครับผมผู้ช่วยสุดใจของเป็นกิจหมู่1บ้านตันโกนครับ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยทองอินทร์ชมวงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลตาลโกนครับ
ชื่อนางสำลีแก้วทองเป็นอสมค่ะ
อยู่หมู่ไหนคะแม่
หมู่1
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพชรประภามาลิชินวสารค่ะ <laughs> เป็นอสมหมู่1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัฒนีศรีสิงห์อชหญิงตำบลตาลโกนค่ะ
คุณลุงวัชระโคตรปัญญาเนาะซึ่งสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เป็นโทษนะคะเป็น พิการเกี่ยวกับทางด้านไหนเอ่ย อุบัติเหตุรถ แล้วตอนนี้คุณลุง อยู่คนเดียวเหรอคะหรือ
ครับอยู่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
ทำอะไรอยู่ก็ทำอะไรอยู่
ยัง สุขภาพร่างกายเป็นไงบ้าง
ช่วยเหลือตัวเองได้แต่มีบางครั้งมันเจ็บที่สันหลังกระดูกมันร้าว ก็ไปหาหมอทุกเดือนครับ ไปเอายาโรงพยาบาล
ค่ะ แล้วไปยังไงเอ่ย
ให้น้องสาวเอามาให้เลยครับเพราะคุณหมอจะจัดเตียงให้เลย ครับ ก็ไปเอาไม่รู้กี่ปีแล้ว3-4 ปีแล้วไปเอายาแล้วไม่รู้จักหมดตัวยา
อืม
ครับ
เดินเดินได้แต่ว่าก็ต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ครับใช้ตัวนี้ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วการกินอยู่
ก็ สะดวกดีไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งคือเรื่องการขับถ่ายนั่นแหละครับ
ค่ะ อืม
มีปัญหานิดหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการ ดูแลและเรื่องรายได้อะ
ก็
รายได้ได้จากไหนบ้าง
คนพิการ แค่นั้น
เบี้ยยังชีพ
คนพิการเดือนละ 800
ที่เบี้ยยังชีพ ครับ
แล้วก็เบี้ยยังชีพ600
ยัง
ยัง
ยังใช่ไหมคะได้800
ไม่ถึง
ยังไม่ถึง
พอไหม
พอ
ยังไม่พอ
<laughs> พอ
ยังไม่พอ
พอ
พอแล้ว
ไม่พออ่ะพอไม่พอ
ค่าไฟกินไปเลย
พอไม่พอหนูถามก่อนแล้วแก้ปัญหายังไงคะพอไม่พอ
ค่าไฟก็หมดแล้ว ก็
รายได้มาจากทางอื่น
รายได้มาจากหาเงินมาจากลูกใช้ด้วย
ลูกส่งมาให้ใช้
ลูกส่งมาใช้
มีส่งมาให้ใช้ส่วนบ้านหลังนี้อยู่มานานหรือยังคะ
20 ปีแล้วครับ
อ๋อ20 ปีเวลาเดินเหินขึ้นข้างบนล่ะทำยังไงเอ่ย
ผมไม่ขึ้น
อืม
ผมนอนข้างล่าง
แต่ด้านล่าง
สบายดี
ค่ะ
มันสะดวก
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เลย
ค่ะก็อยากให้ทาง ท่านนายกนะคะได้มีแนวทาง ได้มอบแนวทางนะคะเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือนะคะว่าจะมีแนวทางการดูแลหรือว่าการช่วยเหลือทั้งในปัจจุบันและอนาคตอย่างไรบ้างคะ
ครับตามแนวนโยบายของทาง อบต.ตันโกนนะครับก็ได้ดูแลผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและก็ผู้ติดเชื้อมาโดยตลอดนะครับและรวมถึงกลุ่มอาชีพ ที่คนกลุ่มนี้ที่อยากจะประกอบอาชีพอะไรหรือว่าขาด โอกาสทางการหารายได้เราก็จะพยายามหาสิ่งที่เป็นของถุงยังชีพ ทำแนะนำอาชีพให้ว่าสามารถทำอะไรอยู่กับที่ได้ไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนทำอะไรที่ง่ายๆแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาลโกนก็ไม่ละทิ้งกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับก็ที่จะพยายามสามารถพึ่งตัวเองได้สามารถสร้างรายได้ให้กับ ตัวเองได้โดยได้รับการสนับสนุนจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลตาลโกนนะครับ ทุกคนก็ จะไม่ ทิ้งกันนะครับ ตำบลตาลโกนจะไม่ทิ้งกันสำหรับคนกลุ่มนี้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับ แนะนำในอนาคตก็คือ อยากจะให้เขาสร้างมีรายได้ให้กับตัวเอง นะครับที่สำคัญก็คือ เป็นสารตะกร้าสารอะไรก็ได้เครื่องจักสานนะครับถ้าเขาอยากจะทำให้กับกลุ่มอาชีพที่สามารถทำอยู่บ้านได้นะครับ ไม้มือหรือไม่ก็ทำอะไร ที่ เป็นออนไลน์นะครับการสามารถ
จำไหน
สร้างรายได้ แต่ตอนนี้ผู้ด้อยโอกาสคนนี้นะครับก็พอที่จะดำรงชีพได้ก็เพราะลูกหลานยังดูแลอยู่ นะครับลูกหลานก็ยังดูแลอยู่ญาติพี่น้องก็ ดูแลเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีขาดคนดูแลไม่ใช่นะครับ อย่างน้อยก็มียังชีพทั้งผู้พิการแล้วก็อีกสักหน่อยก็จะได้ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับก็คงจะดูแลกันเป็น อย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านกำนันด้วยค่ะ ท่านกำนันมีแนวทางในการดูแลณปัจจุบันและอนาคตอย่างไรบ้างคะ ในฐานะที่เป็น <laughs> แม่ทัพของระดับตำบล
ค่ะสำหรับทางกำนันก็มันเป็น ท้องที่นะคะ แล้วก็ดูแลคนภายในตำบลอยู่แล้ว เพราะว่าคนพิการ แล้วก็ผู้สูงอายุก็ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลตาลโกนค่ะ ที่มีนโยบายอย่างนี้ แล้วก็มีโครงการที่ดูแลของคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุ มาตลอดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะผู้ใกล้ชิดนะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้สำหรับผมนะครับคอยดูแลช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ในหมู่บ้านความคอย เวลาหน่วยงานต่างๆ เช่นพัฒนาชุมชนอย่างนี้ประสานมาผมก็คอยดูแลติดต่อให้ มาช่วยเหลือลักษณะนี้นะครับ หรือว่าด้านกิ่งกาชาดหรือว่าด้านอื่นๆที่เข้ามานะครับ ก็คอยดูแลแรกก่อนก็ให้กับคุณยายบ้างให้กับคนอื่นบ้างกระจายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยดูแล ตามที่เท่าที่ ผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่ทำหน้าที่ของผมครับผม คอยประคับประคองดูแลกันไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เหมือนสมาชิก
ครับ
คนหนึ่งของครอบครัวเนาะเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะค่ะท่านผู้ช่วยมีอะไรจะพูดไหมคะอ่ะแน่นอนนะคะ ท่านผู้นำอชค่ะท่านก็ยังท่านผู้นำอชท่านผู้นำอชทำไมเขินยิ้มอ่ะในฐานะเป็นท่านผู้นำอชนะคะผู้หญิงเป็นนี่เป็นลูกบ้านของเราด้วยนะคะ อ่ะคุณพัศนีมีแนวทางที่จะดูแลพ่อวัชระโคตรปัญญาอย่างไรบ้างคะ
ไปดูแลสอบถามหลา
ก็ดูแลเบื้องต้นค่ะ เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปค่ะเดือดร้อนปรึกษากันได้โทรหาได้ตลอดค่ะ
ด้านสุขภาพ
ติดต่อประสานงาน
ค่ะติดต่อประสานงานอสมด้วยค่ะในหมู่บ้าน
ครอบครัวที่รับผิดชอบ มันอะไรมันเขาหละ
สมาชิกอ่ะคุณแม่แม่พูดด้วยค่ะ
มันข้างใส่
อ่ะคุณแม่
เราอสม
มันเป็น
อสมการ ดูแลไปตามอันนี้ละคันเพิ่นอันนี้ไรก็ แจ้งให้ คุณหมอเพิ่นฮู้ ติดตามให้เพิ่นตลอดค่ะ
ด้านสุขภาพ
เรื่องสุขภาพสิ่งแวดล้อมเพิ่นนั่นล่ะ
สู้นเจ้าของผู้ถือกล่องบ่ได้แนะนำเลยเด้อ
ส่วน
เจ้าของรับผิดชอบเด้อ
หันหน้าหาเจ้าของ
ส่วนเจ้าของรับผิดชอบเด้อ
มันอะไรโอ้
ผู้รับผิดชอบกัน
ให้หัวหน้าอสดูแลเนาะจริงเนาะอสดูแลตำบล
อยากให้พูดอยากให้พูด
มันก็หากินง่ายเพราะว่าผู้ถือก็ได้กล่องของเรา
จ้ะ คุณแม่ก็อยู่ในทีมงานเนาะช่วยกันดูแลประสานงาน
ค่ะ
ร่วมกันกับทางผู้ใหญ่เนาะท่านผู้ใหญ่ ติดต่อไปให้ช่วยเหลือยังไงก็ดำเนินการร่วมมือกันใช่ไหมคะอ่ะโอเคนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามอบของ
อันนี้มาหมดเลย
อันนี้เป็นฉากเมื่อกี้ถ่ายภาพนิ่ง อันนี้เป็นฉากก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวให้ท่านนายกนะคะ ท่านกำนันนะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะมอบของให้กับพ่อวัชราโคตรปัญญานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำใจนะคะในการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
โอ้
ภาษา
อย่าง
ทิชชู่ค่ะ ก็จะเป็นแนวอยู่แนวกินนะคะ
กิฟเซ็ตนะ gift set พอดีพอดีจะได้เต็มเต็มเลย
ค่ะเป็น gift set นะคะ
ไม่มีหม่องว่างเลย
ค่ะ
ขนมนมเนยเอา
ก็มาเป็นกำลังใจนะคะ
กำลังใจ เล็กๆน้อยๆจังซี่ละอ้าย
ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับตั้งแต่ท่านนายกท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้กำนัน
ค่ะ
ส่วนทุกหมู่บ้านตำบลตังเกตตำบลตังโกนครับแล้วก็ท่านอสมครับ
มันคิดเองบ่นะ
ขอบคุณครับ
เอาไปเก็บไว้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาไปไหน
อนาคตเนาะนะคะถ้าพ่อแข็งแรงหรือว่ากลัวเหงานะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวทางหน่วยงานก็จะสนับสนุนเรื่องการส่งเสริมเรื่องอาชีพนะคะ
เพราะว่าถ้าต้น
แต่ส่วนมากก็จะทำกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ
เราเห็นแบบว่า
คุณพวกนี้
ปัญหาด้านมือ
แต่ปัญหาด้านมือเรื่อง
นะ มือมันเก่ง
ไม่มือ
มือเก่งอยู่เนาะก็ทำแนวเบาๆนะคะ
ทำไม่ได้
บริหารอันดับแรกบริหารมือนะคะ
ใส่ยาง
เดี๋ยวจะพามาหาล่ำหน่อยพาล่ำมองมา
ค่ะ
มันนั่งอยู่กับคือบ้าน
ฝากนี่คือ
โอเคนะคะ
โอ้ยชุดรออ้อมบ้านรู้ว่าอะไรรู้ว่าอะไร
ครับผมครับครับ
จ้ะเดี๋ยวให้กล่าวขอบคุณดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ว่า
ให้พ่อวัชระกล่าวขอบคุณทางตั้งแต่ท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่แล้วก็ทีมงานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะคะ
ครับผมนายวัชระโคตรปัญญาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ ได้มาเยี่ยมเยียนวันนี้ตั้งแต่ท่านนายกอบตตาลโกนแล้วก็ กำนันตำบลตาลโกนนะครับแล้วก็อสมตำบลตาลโกนทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มี
ใช่ไหม
ของ
พัฒนาชุมชน
300 พัฒนาชุมชนมาช่วยอีกเพื่อเป็นกำลังใจผมอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบพระคุณครับ
ค่ะดีใจไหมคะวันนี้
ครับครับครับดีใจครับ
ปรบมือให้หน่อยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกนะคะ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วยทั้งหมู่1หมู่3นะคะ แล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่พัฒนะคะ หมู่1นะคะตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ ที่เป็น ภาคีเครือข่ายทั้ง7เครือข่ายของเราที่มาร่วมมือกันในการขจัดความยากจนการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะคะ ช่วยเหลือผู้พิการในครั้งนี้ ก็ขอให้คุณพ่อวัชราโคตรปัญญานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เร็วไวนะคะ แล้วก็ช่วยพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญยิ่งยืนต่อไปนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งนะช่วยฉันถ่ายภาพนิ่งวะ
ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งค่ะ
เอากล้องนี้ถ่าย
จ้ะต่อไปยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ใหญ่พาทัวร์บ้านเพื่อน พาทัวร์บ้านนิดๆหน่อยๆค่ะนี่เดินบริเวณรอบๆแล้วก็กดไลค์สองมือ ให้คุณพ่อได้ขยับมือนะ <laughs> เยี่ยมมากค่ะ
ครับหนึ่งสอง
โอเคค่ะ แล้วก็ชูกำปั้นจ้าเย่หายไวๆนะคะ แข็งแรงเร็ว
หนึ่งสอง ครับ
ๆเยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยหายสวงหายซ่องหาย
จ้า
แม่ดงดงนติไม่ไอ้ พาระวงชาวบ้าน
เดี๋ยวเชิญท่านผู้ใหญ่พีรพงศ์นะคะ ได้พาทัวร์บ้านของคุณลุงวัชรพจน์ปัญญาค่ะ
โอ้ครับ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 
มีแต่สมุนไพรเต็มเลย
อ่ะ บ้านคนพิการค่ะ
อันนี้ก็
เรียนเชิญตากล้องค่ะแนะนำด้วยนะคะ
แถวนี้ก็เป็นที่พักต้อนรับแขกครับ
อ้าว
เก้าอี้เตียงนอนพักผ่อนเวลาว่างๆมีแฟนมวยมาดูมวยกับเป็นเพื่อนอยู่เป็นประจำ
อ๋อ อ๋อเพื่อนเลยไม่เหงา
ครับนี่เป็นเวทีมวยก็เวทีมีทีวีเปิด
อ๋อ นี่มีทีวี
ดูมวยผู้เฒ่าผู้แก่มาให้กำลังใจเพื่อนมานอนเล่นให้กำลังใจตรงนี้เป็นที่นอน
โอเค โอเคเป็นที่นอนได้ดูทีวีเนาะบรรยากาศ
ครับ ส่วนมากผู้เฒ่ามาก็จะนั่งเก้าอี้แล้วก็ดูทีวีดูมวย
ไม่นวลไม่นวล ท่านนายก
ครับ
ได้แล้วไปไหนต่อคะ
ครัวเล็ก
คนเล็กๆคนเล็กๆของคุณลุงวัชระโคตรปัญญาผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการที่ท่านทำกินเอง
พอได้ทำกินเอง
พอช่วยตัวเองได้นะครับ
เนาะเจียวคงเจียวไข่
ครับ
ค่ะ
แล้วเสื้อผ้าผู้ไหนซักให้
เสื้อผ้าก็ใช้
ลูกหลานบอก
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าอยู่ข้างนอก
ออกไปด้วย
ครับเครื่องซักผ้ามีที่ซักผ้ามีที่ล้างถ้วยล้างจาน
ตาม พอได้อยู่เหมาะกับหนึ่งคน
พอได้พออยู่ พอเหมาะอยู่
เอ้าคือมีหลานอยู่กับหลานเหรอ
นี่หลานบ้านหลังนี้ หลานมาขอตาก
มาขอตา
ครับมาขอตาก
ใช่อยู่คนเดียวหนูก็แค่นี้หนูก็โอเคแล้วค่ะ
ครับ
เออถือว่าสะอาดสะอ้านอยู่เรื่องอ้าย
สะอาดสะอ้านนะโอเคเลย
ก็พออยู่
ไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้ามาใช่ไหม
ครับ
พ่อแต่รู้สึกมันมีมงคลชัยเนาะ
ครับฝนตกเมื่อนี้แหละ
อ๋อ
แต่
โอเคเนาะไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอแต่ดูสะอาดสะอ้านนั่นอยู่นะขนาดพ่ออยู่คนเดียวแล้วก็
ครับ ครับผม
ยัง
ครับ
ไอ้นี่เนาะ
ก็พออยู่
เออพอ
ถือว่าใช้ได้นะครับ
นี่ค่ะไม่เหงาไม่เหงา
ครับมี เข้านี่แหละมานั่งพักมานั่งคุยเล่นอยู่นี่เป็นประจำ ครับเวลาวันอาทิตย์เวลามีมวยมีอะไรก็มาดูด้วยกันอยู่นี่
จักหน่อยนี่กับมวยแล้วแมันบ่
ครับ
แล้วเวลาเพื่อนออกไปข้างนอกเพื่อนไป
ครับเพื่อเวลาเพื่อนออกไปข้างนอกเพื่อนก็ใช้รถเข็นนะครับรถเข็นซึ่ง
นี่คือ
ได้ รับจากสำนักงาน
พัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พัฒนาสังคม
พัฒนาสังคมนะครับสกล
ได้ความมั่นคง
จากสกลนคร
พัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดสกลนคร
ครับ ครับ
มีท่านผู้ชมอยากลองนั่งไหมคะ มีใครอยากได้เบี้ยเดือนละ800ไหมคะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วก็ไม่อยากลองนั่งด้วย
ไม่มีไม่อยากลองนั่งด้วย ไม่มีไม่อยากลองนั่ง
แล้ว
นี่อนาคตพ่อคะพ่อขับคันนี้ได้อยู่ใช่ไหมนี่หรือยังไง ไม่ได้เนาะแต่อนาคตหวังว่าพ่อจะขับคันนี้ได้เนาะ
เออเปลี่ยนจากสามล้อเป็นสองล้อ
นะคะ อยากจากสามล้อไปสองล้อข้างบนล่ะคะข้างบนไม่ได้ขึ้นไปเนาะ
ข้างบนไม่ได้ขึ้นครับข้างบนไม่ได้ขึ้น
แม้แต่เด็กๆไปขึ้นไปเอาอะไรก็นั่นแหละมันได้ขึ้นไป
เพราะว่าอยู่
โอ้ยไม่เหงา
ข้างล่างหมด
อากาศก็ดีค่ะลมโกรกตลอด ใช้ไปทางเพื่อน เป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกมีผู้หลักผู้ใหญ่มา
ดีใจครับ รู้สึกดีใจ
เยี่ยมเยียน ดีใจไหมคะ ถ้ามาบ่อยๆนี่ยิ่งชอบไหม
ครับ เดือนละครั้งเลย
ค่ะ
เดือนละครั้งก็ได้
มาเดือนละครั้งก็ได้นะหนูเรามาบ่อยอยู่แล้วเดี๋ยวหนูจะถ้าไปมาประชุมก็จะแวะมาหาเด้อค่ะถ้ามาประชุมเดี๋ยวมีประชุมจปทอยู่ค่ะ แล้วก็จะแวะมาหา
เป็นพัฒนาชุมชนตำบลเฮา
ค่ะพ่ออันนี้นะข้าวนี้นะเพิ่มน้ำอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งเนาะ
ต้องใส่น้ำหลาย
พอดีไปซื้อเป็นข้าวไรเบอรี่
ไฮไลท์ไฮไลท์ก็ปกติก็หุงข้าว
เซไล
ขาวเฮา
แต่อันนี้เป็นข้าวขาวค่ะอันนี้โอเคอยู่แต่อันนี้ข้าวต้องเพิ่มน้ำอีกหน่อยนึง ค่ะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยท่านนายกค่ะขอบคุณนะคะ
โทรศัพท์ครับโทรศัพท์
ของใครหัวหน้ากูบอก
เดี๋ยวหนูจะประชุมเรียกประชุมจปทภายในอาทิตย์หน้านี้เดี๋ยวหนูไปตัดต่อวิดีโอท่านผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะการเยี่ยมพ่อวัชราโคตรปัญญาเนาะโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวถ้าหนูมีประชุมที่หมู่บ้านนี้นะคะหรือว่าผ่านไปผ่านมาก็จะมาแวะเยี่ยมเยียนพ่อวัชราโคตรปัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เพื่อน
อยู่เฮือนในเมืองไว้นี่
ดีใจมีกำลังใจนะคะแล้วก็จะได้หายป่วยไวๆนะคะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ